สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการสอนภาษานอกห้องเรียนค่ะ โดยวันนี้เราจะมาสอนความต่างของคำศัพท์ค่ะ โดยคำศัพท์วันนี้นะคะมีรูปร่างที่เหมือนกันเลยนะ แต่ว่ามีการใช้คำช่วยที่ต่างกันเล็กน้อย ความหมายมันก็เลยเปลี่ยนไปเนาะ นั่นก็คือคำว่าจิซึนิกับจิซึวะนะคะ จิซึตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงคำว่าจริงๆ ความจริง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกี่ยวอะไรที่มันเกี่ยวกับจริงอะไรสักอย่าง แต่ว่านิกับวะเนี่ยพอใช้ต่างกันคนละหน้าที่ปุ๊บ มันก็เลยมีความหมายที่ต่างกันไปด้วย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่าจิซึนิก่อนเนาะ จิซึนิ จิซึนิเนี่ยมันจะแปลว่าจริงๆเลย มันจะมีอารมณ์คล้ายๆคำว่าตดเตโมะเนาะที่แปลว่ามาก คือเหมือนเสริมความหมายคำต่อมาเนี่ยให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะแปลว่า really เนาะ really ได้ มายกตัวอย่างประโยคกันค่ะこの絵は実によく描けているนะคะก็จะแปลว่ารูปภาพอันเนี้ยมันวาดได้เหมือนจริงจริงๆเลย หรืออีกข้อค่ะ彼女は実に天才ある人ですก็จะแปลว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่อัจฉริยะจริงๆเลย ก็จะเห็นได้ว่าจิซึนิเนี่ยมันก็จะไปขยายคำที่มันตามมาเนาะ อย่างเช่นคำว่าเทนไซอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าเน้นว่าอัจฉริยะจริงๆเลย โอเค ถัดมาค่ะก็คือคำว่าจิซึวะนะคะ จิซึวะนี้ก็จะแปลว่าจริงๆแล้ว ที่จริงแล้ว มันก็จะแบบเหมือนเป็นตัวนำของประโยคอันนั้นเนาะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นตามมานะ ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะแปลว่า actually นะคะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ実はこれは初めての海外旅行だก็จะแปลว่าที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลย หรือว่า実は私は結婚しているのですก็จะแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันแต่งงานแล้ว เห็นไหมอันนี้ก็จะแบบว่าเหมือนแปลว่าที่จริงแล้ว ความจริงแล้วฉันเป็นอะไรยังไงเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเลยเนาะที่แยกความแตกต่างของจิตซึวะกับจิตซึนินะว่ามันต่างกันยังไง มันก็เป็นคันจิตัวเดียวกันเนาะที่แปลว่าจริง แต่ว่าพอใส่คำช่วยที่มันต่างกันปุ๊บหน้าที่แล้วก็ความหมายมันก็ต่างกันไปด้วยเนาะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของอิจิบังด้วยนะคะ เรายังมีคำศัพท์มากมาย ไวยากรณ์มากมายที่จะมาอธิบายกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย